โอเคครับทุกคนก็สำหรับเช้านี้นะครับตอนนี้ อันนี้คือ ฝาสูบนะครับ น่าจะเป็น Mio นะครับ <coughs> ลูกค้ามานะครับ บอกว่าวาล์วไอดีรั่วนะครับนี่อันนี้จะเป็นวาล์วไอดีวาล์วไอเสีย วาล์วไอดีวาล์วไอเสียโอเค ลูกค้าว่าบอกว่าวาล์วไอดีรั่วเดี๋ยวจะมาลองเช็คกันนะครับว่า มันรั่ว จริงหรือเปล่า นะครับ ลูกค้าจะมาเปลี่ยนวาล์วนะครับ วิธีนะครับก็คือตรงนี้ <coughs> ให้เราลองตรงนี้ ตรงนี้คือช่องท่อไอเสียนะครับ ตรงนี้ท่อไอเสียจะออกตรงนี้ จะออกรูนี้ ตอนน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ หยดลงไปในท่อนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับ ว่ามีน้ำมันไหลออกมาหรือเปล่า จากตรงบริเวณวาล์วนะครับนี่ตรงนี้ นี่วิธีเช็ควาล์วง่าย ๆนะครับ ไม่มีน้ำมันออกมานะครับ ไม่มีน้ำไหลออกมา ตรงนี้ ถือว่าผ่านไม่รั่วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูวาล์ว ID ครับวาล์ว ID ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้คือปากช่องคาบูนะครับ น้ำมันเข้าตรงนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ สังเกตนะครับว่าจะมีน้ำไหลออกมานะครับ น้ำซึมออกมา ตรงนี้นะครับ น้ำซึมออกมาจากบริเวณนี้รอบๆนี้ ก็แสดงว่าวาล์ว ID นะครับรั่ว เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนวาล์วแล้วก็บดวาล์วใหม่นะครับ โอเค ก็สำหรับ Mio นะครับ ก็น่าจะใช้วาล์ว เดียวกันกับ Wave 100นะครับ Wave 100รุ่นเก่านะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับ วิธีเช็ค ง่ายๆนะครับนี่เปียกเลย โอเคครับผม โอเคครับ ต่อไปก็คือเราจะมาทำการถอดวาล์วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือวาล์วที่มันรั่วนะครับ อันนี้วาล์ว ID ไอเสีย โอเคครับ เรามาทำการถอดวาล์ววิธีนะครับ ก็จะมีลูกบล็อกอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เราจะมาลองตัวนี้ หาลูกบล็อกที่มันพอดีกับตัวนี้ครับ เราจะมาลองตัวนี้ กันวาล์วมันเด้งนะครับ เอาไว้ข้างล่างเลยนะครับ อย่างนี้ ไว้ข้างล่าง โอเค แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้บล็อกอีกตัวหนึ่งแต่ต้องเป็นตัวยาวๆหน่อยนะครับ ก็ใส่ไปตรงนี้ จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็ใส่ไปตรงนี้ให้มันอยู่ระหว่าง รีเทนเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จับ ก็ใช้ค้อนนะครับ ตอก แรงๆหนึ่งที ไม่ออกนะครับ ไม่ออก โอเค อีกที โอเคใกล้ออกแล้วนะครับทุกคน ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเล็บม้านะครับ ที่มันล็อกไว้นะครับล็อก retainer ล็อกสปริงนะครับ ในนี้ก็จะมีสปริงนะครับแล้วก็จะมี retainer ก็คือตัวนี้ นี่ครับ retainer สปริงไปแล้วทุกคนแม่เจ้า ก็จะมีเล็บม้านะครับจะมี2ตัว อึ๊บนี่ครับเล็บม้า2ตัวนะครับ retainer แล้วก็สปริงที่จากเราไปนะครับแล้วก็ วาล์วนะครับ นี่ ตูดมันก็จะประมาณนี้แล้วก็ดันออกปึ๊บ นี่นะครับ โอ้โห โอ้โหแน่นมากครับทุกคน แน่นอะ แน่นจัดเลยอะ สงสัยวาล์วจะคด อึ๊บ นี่นะครับ อันนี้คือวาล์วนะครับ นี่คือวาล์ว ID นะครับ วาล์วไอเสียเราไม่ต้องแตะนะครับ มันรั่วตัวเดียวเราไม่ต้องแตะนะครับวาล์วไอเสีย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เอาออกมาแล้วนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะอันนี้ตัวเก่านะครับ ก็ เดี๋ยว เก็บสปริงก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาไปประมาณนี้ นี่นะครับส่วนประกอบของมันไม่มีอะไรมากเราก็ลองอันดับแรกนะครับเราก็ลอง ให้เราเช็คที่บูทนะครับตัวนี้ว่าใช้ได้ไหมถ้ามันแข็งใช้ไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าถ้ามันนุ่มๆอยู่ก็ใช้ได้เดี๋ยวลองใส่เข้าไป ถือว่าใช้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาบดวาล์วนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่มันได้แล้วนะครับเราก็จะมาใส่ กากเพชรนะครับเราจะทำการบดวาล์วก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือกากเพชรนะครับที่เราใช้ กากเพชรมันก็จะมี2ด้านนะครับ ด้านหนึ่งมันก็จะละเอียดด้านหนึ่งมันก็จะหยาบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้แบบละเอียดเลยนะครับ แต้มนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับกำลังดีกำลังสวย เสร็จแล้ว เราก็ใส่ไปนะครับ ทำไมต้องใส่กากเพชรนะครับเพราะว่าถ้าวาล์วเดิมๆเนี่ยมันจะยังเข้าไม่ได้ กับหลุมตัวนี้นะครับ มันจะมีหลุมตัวนี้นี่ จะเป็นหลุมวาล์วมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้วะ นี่นะครับตัวนี้ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการตอก ให้เหล็กนะครับมันเสียดสีกับเหล็กแล้วให้เหล็กมัน ทำให้เหล็กมันประกบกันสนิทนะครับ วิธีบดวาล์วก็ง่ายๆนะครับ มือ ข้างนี้ นะครับ มือซ้ายเราก็กดที่ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ดันตัวนี้วาล์วนะครับ ดันขึ้น ดันขึ้น ฝั่งนี้เราก็ตอก ปึ๊บ ใช้นิ้วฝั่งนี้ดันนะครับ ดันขึ้นมาให้มันขึ้นให้โผล่มาอย่างเงี้ยเราก็ตอกนะครับ แค่นี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนกว่าจะพอใจ <laughs> อ่ะมาดูนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราบด ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มพอใจแล้วนะครับ ก็เปิด ออกมานะครับ ออกมาแล้วก็เช็ดนะครับ โอเคนะครับ สังเกตนะครับ จะรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นร่องนะครับ ร่องที่เข้ากับ ตัว นี้นะครับ โอเค เช็ดนะครับ แล้วก็หยดน้ำมันนิดนึง ใส่น้ำมัน เบนซินนะครับ โอเคครับทุกคน ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ เพราะว่ารถ Wave รถ <coughs> Mio เนี่ย บดง่ายนะครับ อารมณ์เป่านิดนึง โอเค รู้สึกว่ามันเริ่มกินนะครับ ก็ใส่วาล์วลงไป ผมทำการบดแห้งนะครับ อีกทีหนึ่ง อีกสัก 10-20 ทีนะครับ โดยไม่ต้องใส่ นะครับ เอามาเช็ดสักหน่อย เดี๋ยวลองใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ จริงๆมันอาจจะไม่อยู่นะครับเพราะเราใส่น้ำมันไปแล้ว แต่ว่า เบื้องต้นจะดูเฉยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคทุกคนอยู่นะ น้ำมันไม่ไหลออกนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันไม่ซึมออกนะครับนี่ ตอนแรกมันซึมออกนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันไม่ซึมออกนะครับทุกคน หลังจากที่ใส่น้ำมันลงไปแล้ว โอเค ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเค มีน้ำมันนะครับ มี โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยว ทำการประกอบวาล์วนะครับ ได้มาปุ๊บ เช็ดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ใช้ลมเป่า โอเคครับผม ก็จะมาประกอบนะครับ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี รีเทนเดอร์นะครับ อย่างที่พูดไป แล้วก็มีเล็บม้า2ตัว แล้วก็มีสปริง นะครับ การประกอบมันก็จะมีวิธี การนะครับ ของช่างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง <coughs> ใส่สดดูก่อนนะครับ ถ้าใส่สดไม่ได้ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ใส่สดก็คือการดันให้สปริงมันงอไปเลย นะครับนะ ลองดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็ใส่วาล์วลงไป ปึ๊บแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ สปริงนะครับ โอเคครับแล้วก็ <coughs> ใส่สปริงลงไปนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่รีเทนเดอร์ลงไป นี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็ได้ นี่นะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ เราใส่ถูกป่าวะ โอเคถูกแล้วครับ ลงไปนะครับ แล้วก็เอาเล็บไม้นะครับ ใส่ลงไป สูงมากเลยครับทุกคน ต้องใช้ อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับ โอเค รถ4จังหวะนะครับ ใช้แบบนี้หมดทุกรุ่นนะครับ รถที่เราขี่อยู่ทั่วๆไปนะครับ ที่เราขี่อยู่ก็คือใช้วิธีการเดียวกันนี่นะครับ ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็กดลงไปเลย อันนี้กดสดนะครับ จะเจ็บนิ้ว เจ็บมากเลยนะครับ เพราะมือข้างหนึ่งเราก็ต้องกดข้างล่างไว้ด้วย โอเค ไป ได้หรือเปล่า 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 ได้แล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ทุกคน เจ็บนิ้วมาก แต่ก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับนี่ ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้นะครับ ต้องกดให้ตัวนี้มันลงไปข้างล่างนะครับ ทุกคน นะ เดี๋ยวผมจะทำการกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ตอนนี้เจ็บนิ้วมาก โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคครับ ก็กด ต้องฮึบนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเลย โอเค หนึ่ง โอ้โหไม่ได้ครับทุกคน หนักอีหลี เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ ช่วยนะครับ อันนี้ก็คือที่ กดวาล์วนะครับ ก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หมุนเพื่อที่จะให้ดันสปริงนะครับ โอเค เริ่มได้แล้ว โอเคลุย โอเคเรียบร้อยนะครับลงไปแล้วทั้งสองตัวนะครับ เราก็จะมือข้างนี้เราจะกดไว้นะครับแล้วก็จะคลาย โอเค โอเคครับผมยอดเยี่ยม ก็จะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้ว จบข่าวอันนี้รอรับได้เลยนะครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับโอเคครับผมหลังจากประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเช็คอีกทีนึงนะครับ การหยอดน้ำมันลงไปเหมือนเดิม นะครับน้ำมันท่วมๆเลย น้ำมันเน้นๆนะครับดูว่ามีน้ำไหลออกมาหรือเปล่า ไม่มีน้ำซึมออกมานะครับถือว่าผ่าน นะครับทุกคนนี่ น้ำมันใส่ไปช่อง ID โอเค นี่นะครับเรียบร้อย เสร็จ แล้วนะครับวันนี้ก็รอลูกค้ามารับได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้นะครับ หลายๆคนน่าจะสงสัยว่า ผมเห็นโพสต์รูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นจริงๆหรือเปล่า นะครับ ก็ ต้องเรียนรู้ไปครับ <laughs> ครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนลาไปแล้วเด้อสวัสดีจ้า